เมื่อผู้เรียนได้รับการอนุมัติเข้ากลุ่ม CMU-eTEGS ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีวิธีการค้นหากลุ่มได้ 2 วิธีดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกค้นที่ค้นหา แล้วพิมพ์ว่า CMU-eTEGS ก็จะขึ้นกลุ่มของเรามาแบบนี้ค่ะ หรือแบบที่ 2 เข้าที่เมนู แล้วกดไปที่กลุ่ม สามารถเลือกหากลุ่ม CMU-eTEGS ได้ตรงค้นหากลุ่มได้เลยนะคะ เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปค่ะ เราก็จะเข้าสู่ Facebook กลุ่มของเราที่เรียน CMU-eTEGS อันนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่คู่มือ ซึ่งในคู่มือนี้นะคะจะมีเนื้อหาที่เราเรียงลำดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเริ่มที่ Summary แล้วต่อด้วย Grammar Review ต่อด้วย part ที่ 1 ก็คือเป็น Structure เป็นเรื่องของ Cloze Test แล้วต่อด้วย Error หลังจากนั้นจะเป็น part ที่ 2 ก็คือ listening และต่อด้วย part ที่ 3 ก็คือ reading ถัดจากนั้นจะเป็น part ที่ 4 vocabulary แล้วก็สุดท้ายจะเป็น part speaking ก็คือ part ที่ 5 ซึ่งทุกคนสามารถเลือกเรียนได้ตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ และสามารถดูวนซ้ำได้ ในกรณีที่มีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนั้นๆได้เลยนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียน CMU-eTEGS ไปกับเราค่ะ